สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แน่บรรยากาศมากเลย นี่อยู่โกดังเสี่ยตินค่ะ หลังบ้านค่ะ นี่เด็กๆก็มานั่งรอกินหมูย่าง พี่เจมย่างหมูให้กินนะคะ วันนี้ อือหือ เห็นพี่เจม หอมไปถึงนู่นเลย โอ้ยบรรยากาศมากค่ะ แดดร่มลมตกแล้วมันก็เย็น แต่เมื่อกลางวันนี่แหละ
น่าเชื่อถือ
ร้อนมาก
อันนี้ไม่น่าเชื่อถือเลยที่คนโหลดละ
ร้อนมาก
กดตกลง
ไหนดูซิไปดูใกล้ๆสิ โอ๊ยถอดเกิบก่อนนะ
ใส่หมด
อึบอึบอึบ
ทำไม
อืม
ทำไมมันก็มันไม่น่าเชื่อถือไง
อืม หอมมาก
โอ้ไอ้เครื่องบินก็โหลด้มาโอ้
ก็แสบแท
ใครปิดเพลงปิดเพลงทำไมอ่ะ
นี่แหละ คนบ้านนอก
ฮะ
เอา
ปิดเพลงให้หย
มีปัญัหาตีข่อยที่ปิดมีปัญหาบอ้ก
ง โอ ยเนาะ
มีปัญหาบอก
โอ้ย
อย่าลบเครื่องบินหมดเด้อลบทีละอัน
เพลง
เป็นจั่งไหนมือนี้คืมฟ้าคืมฝนยังคืออย่างเนื้อเลี้ยงข่อยนี่
แล้วค่อยมา
เลี้ยงในโอกาสยัง
บอไอ้นี่อยากกินเอง
อยากกินเอง
อืมเนี่ยอุตส่าห์ไปซื้อมาเลยอ่ะ
เหลือให้หนึ่งอัน
นี่
ใช่
กี่บาท
อย่าเพิ่ง
อันนี้ก็หมดไปประมาณ
ลบไปเรื่อยๆมันมีอีกไงโอ้โห
สี่ร้อย สี่ร้อยเนี่ย
โอ้ยเมื่อกี้อันเนี้ย
อื มเอาหมูโลจักบาทอะอยู่ตลาดตอนนี้หมูโลจักบาท
หมูโลร้อยยี่สิบบาท
ลบอีกห้าเกม
โลละร้อยยี่
อืมพอดีผมรู้จักกับไอ้เคียงหมูเจ้าของเขา
เดี๋ยวมันจะดูดเงินพ่อ
นี่
ครับ
แหม
โอ้
ก็เลย
จากที่พ่อเก็บเป็นล้านมันก็จะหมด
ขอเขา
นี่
อืม
เลย
โอ้ย เท่า
เขาให้ร้อยยี่สิบบาท
เท่าต่อให้เจ้าหูจักเขาปันใด หมูซุมือนี่โลละร้อยหกสิบแล
โอ้ย หามันดูดเงินพ่อ้นะ
วร้อยเจ็ดสิบแล
ก็รู้จัก
แต่ไม่ล
้ว
เขาเขารู้จักเขาลด
บโรบอกโอเค
เขารู้จักยังเขาไม่ได้เลี้ยงหมู
ให้
รู้แล้วโรบอกมันน่าเชื่อถืออยู่นะ
เองเขาเป็นเขียงขา
ก็นั่นแหละ
มีคนโหลดเยอะนะ
ก็คนรู้จักเนาะ
เอาติ
อืม
อืมท่านนะ อืมข่อยสิเสียเด้อว่าเจ้าซื้อมาเอง
อืม
จะลบอันดูดเงินออกเนี่ย
เราไปซื้อมาจากร้านไหน
นั่น
มันก็ดูด
นั่น เจ้าไปซื้อมาตลาดใด เจนนี่เขียงหมู แม่น้องเอแคร์ที่นั่งรถตู้กับเรานี่แหละเราไม่ไปไกลหรอกใครอุดหนุนเราเราก็อุดหนุนกลับ
อืม โอ้ย
เออ
มามามา
เขา นั่งรถตู้เราเราก็อุดหนุนหมูเขาอย่างเนื้อย่างร้านการ์ตูนเราก็ฮะ
ไหนน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอย่างไร
อันนั้นน้ำจิ้มหอยแครง
อันนี้นะ
อันนั้นน้ำจิ้มหมู
มาเลยครับ ตอนแรกว่าจะเอาไปย่างกินอยู่ที่เขื่อนนะ
อืม
พอดีเปลี่ยนแผนนิดหน่อย
อืม
เปลี่ยนแผน
มีแผนนิดหน่อย
อืม
ชงให้หน่อยว่า
อะไรเนี่ย
ชาเขียวน้ำมะนาวเจลลี่
เอา
ชงให้ก่อน
มันยังเหลืออยู่จะชงยังไงนี่
ตาต้าต้องตาต้า
มันเหลือที่ไหนใส่โซดาเปล่ามา
ตาต้าต้องพูด
นี่
ในแอดโหลดเกมว่าเกมน่าเชื่อถือ
อือฮึ
อันไหนน้ำจิ้มหอยแครงกันนี่บ่
แล้วมันก็จะขึ้นมาปุ๊บเยอะๆเลย
ใช่ น้ำจิ้มหอยแครง
ที่เกมน่าเชื่อถือว่าโอเคครับ
ใส่ชิมเบิ่งก่อน
ไม่งั้นถ้าโหลดแบบนี้โดนดูดเงิน
นี่มันก็ดูดเงินเหรอ
อ๋อเสียงหายเลยเว้ย เสียงซาวหายแล้ว
นี่ก็ดูด
เมื่อกี้เช็คซาวด์อืม
ต้องโหลดของแท้
น่าจะไปกินน้ำอยู่
เคยเล่นเทสดูดไหม
หมดสี่ขวด
ดูชื่อ
หืม
หมดอัน สี่สิบดีกรีสี่ขวด โดนเลย
อืม
ไอ้นี่ดูดไหมกระสือ
อืม
ไม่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 
กินอย่างไม่อร่อย
อันนี้น้ำจิ้มหมู
ยายแกนี่
อืม
นี่น้ำจิ้มหมู
อันนี้ดูด คุณยายแกนี่ไม่ดูดอยู่แล้ว
ตำเอง อันนี้น้ำจิ้ม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไอ้นั่นน้ำจิ้ม
ในแมคโครเนี่ยแหละ
อืม
ซื้อเขามา
อืม
ดูดนิ้วพร้อม อือหือเจ้าคือเบาทิชชู่มา
อืม
โอ้ <laughs> ยืมนิ้วข่อยบ่ว่างอยู่
อืม
เอาเอาเอา
คอยลืมไหม
ยืม ให้ยืมดูด
คอยไปจับหมามาเมื่อกี้
<laughs>
ลืมล้างมือ
เรียบร้อยเลย หมูปิ้ง
โอ้ย
<laughs>
ตายเลย
ไปไปโอ้ย ไปล้างมือไป
เปิดเพลงก่อน
โอ้ยโอ้ยทำไม
เดินมาเมื่อกี้เองครับ
อันนี้ไม่ใช่ของแท้
รดน้ำต้นไม้ยังไปแล้ว
ตาตาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองมือสิลูก สวัสดียังไงครับ
สวัสดีครับ
ยิ่งอุ่น สวัสดีค่ะ พี่ออมไม่มา แมลงเริ่มมาแล้วพี่เจม นี่นี่น้ำแข็งอ่ะ
ฮะ
อ่านี่น้ำแข็ง
นี่น้ำแข็งอยู่นี่
นี่
พี่อยู่นี่ล่ะ
คอยซื้อใส่ไอ้ตู้ฟิตไว้สองถุง
อันนี้ก็นั่งกินแบบนี้ไปก่อนเด้อ
เอามาใส่นี่ให้คอยก่อน
เดี๋ยวมีเงินก่อนเดี๋ยวซื้อ เทปูน เนาะ เออเทเทปูนเนาะแล้วก็ นั่งกินตรงนี้เนาะ
อืม
คือจนอะ เนี่ย ซื้อปูนมาให้เรากับจิมที
อันนี้น่าเชื่อถือ
เข้าเดียวเลยเนาะ
แล้วหนูอันนั้นล่ะ
อืม
จักถุงนี่
หนูเนี้ย
ปูนนี่
หนูอันน่ารักมันน่าเชื่อถือไหม
น่าเชื่อถืออยู่
สองถุงพอป่ะนี่
อีกสักหน่อยฝนมันก็จะตก
เป็นเกมของแท้ใช่ไหม
ฮะ
ใส่หลังคาด้วยปะ <laughs>
ใส่หลังคาด้วยป่ะ
อีกสักหน่อยฝนมันก็จะตกนี่นะมันจะหน้าฝนฝนก็ตกไง
ไม่ก็เทปูนก่อนแล้วค่อยตั้งเนาะ
อันนี้ชื่อสั้นเกินไป
อ๋อตั้งหลังคาขึ้นง่ายๆเอา
บริษัทเขาไม่ให้ตั้งชื่อสั้นหรอก
ตั้งไอ้นี่เลยโครงเหล็กเลยเนาะ
เหล็ก โครงเหล็กง่ายๆใช่ไหม
อืม
อืม
อันนี้ของปลอม
ก็ คุยครับคุยก่อน
อันนี้ของปลอมเหมือนกัน
มีเงินก็ทำ เดี๋ยวให้มีเงินก่อน
อันนี้ของแท นะของผม
แต่ เอฟ ซี ว่าน่าจะต้องทำบ้านให้เราก่อนละอันดับแรกเนาะ
ของปลอมชื่อยาเป็น
เจม
ครับ
เองเดี๋ยวช่วยทำบ้านให้เราเด้อ
ของปลอมชื่อสร้างสุด
ครับ
วันไหนว่างอ่ะ
อันนั้นมันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว
เอาแบบง่ายๆเลย
โครงเหล็กนะพี่
โอ้ยผม
เฮ้ยถ้าเอาแบบง่ายๆก็ยกอันนั้นมาเลย
น่าเลย
เนาะ
มันไม่มีโลวักโลเกม
เอามันอยู่ได้นานเลยเนาะ
มันนานแล้ว
นะ
ก็เนี่ยเราเทปูนใช่ไหมเราเราเราพูนดินสูงอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้
เราก็เทปูนเลย
จะลบยังไงไหวเนี่ย
แล้วก็ยกมาวางเลยใช่ไหม
นั่นแหละ
เออนี่
ที่เราตีมาตรฐานไง
นี่จะให้มันทำให้มันอยู่ตรงนี้นี่
ไหนตรงนั้นน่ะ
มันใกล้บ้าน
อืม ทำห้องน้ำพร้อมเลย
อืม
สะดวกสบาย
แต่น่าจะทำเหล็กแล้วมันน้อย
อืม มันง่ายเนาะ
โครงเหล็ก
ถ้าว่าเจมออกเป็นก็เรียบร้อย
เกมมันถึงห้าเกมหรือยัง
ช่วยกันกับเราเราก็เป็นงาน
โอ้ยนี่มันเป็นดิ
ฮะ
เป็นทั้งสองคนแหละ
เหรอ เออเยี่ยมมาก
ถึงห้าเกมหรือยัง
ยัง อีกเกม
โอ้ร้อน
หาอยู่เนี่ยในของปลอม
เกมไหนดีนะ
เอาพัดลมมาเปิดป่ะล่ะ
เปิดได้เหรอ
รถรถบัสนี้
ได้มีปลั๊กไฟ เอาปะ
เอา
ดูก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยกเอาพัดลมมา
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เครื่องที่อยู่ตรงครัวนะพ่อ เครื่องที่อยู่ตรงครัว
สิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
หมูสุกแล้วมั้งเอากลับบ้านด้วยชิ้นหนึ่ง
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง
เอาใส่ถุงไป ใส่จานไปก็ได้
เอาไปยังไหนมาหันไปเลย
สามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด
เออเอานี่แม่
หันไป
เอาเอาลงมา
สี่เอ็ด
ดูยังเตรียม
มีสี่สิบเอ็ด
เอา สุกแล้วนั่นชิ้นนั่น เอาหั่นไปให้ลูกไป
มา
ถ้าพี่กลับมาตรวจอีก
พี่ออมงอนแม่
เตรียมเทมัน
ถ้ามันเกินสี่สิบเอ็ดพี่จะลบออกเลยให้มันเหลือสี่สิบเอ็ดเกม
บ่มาน้ำแม่
โอเค
ไหนสุกเอาไหม
อ่ะเล่นเกมนี้ไปน่าเชื่อถือสุดละ
อืมแต่ละก่อน
พี่แล้วมันเข้าเก็บแอปโหลดเกมได้ไหมไวรัสมันขึ้นแล้วเหรอ
มีสุกระบอกพี่
เนี่ยบางๆเนี่ย
เออ ชิ้นเล็กอะ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
ถ้าจะโหลดเกมก็ลบด้วยลบเหมือนพี่อ่ะ
อืมนั่นแหละชิ้นนั่นแหละสุกแล้วแหละพี่ว่า สุกแล้วสุกแล้ว
ตอนนี้พี่เหลือแค่หกเกมจากเยอะๆอะ
น้ำตกอันนี้เอาอันนี้
ตกกันวะ
จากเหลือเยอะๆพี่ลบแค่หกเกม
โอ้ยแต่แสบผัก
ถ้าพี่จะโหลดอันไหนพี่ก็ลบออก
อืมฉ่ำคักพอ
ว้าน้ำตกเลยอ่ะ
พริก
พอดี
น้ำตก
ผง
เลยซ้ำนี่แหละ
ไม่เผ็ดนั่นเหรอ
อืม
อืม กินอันนี้ก็นี่มันสีเหนียว
เขาเล่น สลับเขาเล่น
อืมกินกับผักนี่ ผัก ผักย่ายปลูกเอง บักแตงย่ายก็ปลูกเอง อือหือน้ำลายแตกเลย เอาเอาเอา
อ๋อนั่นที่เราแต่น้ำต้นไม้มันยังไม่เสร็จครับ
แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อืม
พอหอมปากหอมคอค่ะ คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ